<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มาอีกแล้วครับผม <laughs> วันนี้มาดู ชาวนาเกาหลีเขาทำนากันนะครับผม 안녕하세요. <laughs> 이거는 마스트. อันนี้ 이거 풀? 풀?
네, 풀.
อันนี้เป็นยาคุมหญ้า
풀 너무 죽어라.
네.
요거
네.
벌레.
아, 벌레, 벌레 또?
응, 벌레. 요거
이거 벌레?
벌레.
이거 풀.
풀. 살균 살충.
오. 아, 쌀 괜찮습니까? 괜찮아요?
응, 좋아요.
오, 좋아요. 오케이. 20cm?
오케이.
20เซนติเมตรนะครับนี่ 네. 20? 맞아요?
20.
이거는 이렇게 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 예. 15?
12에서 15.
15. 예, 예, 예. 오, 좋아, 좋아. 편리해요. Very good.
볏짚.
네.
가을에 추수하고
네.
걷어들이고
네.
볏짚 잘라요.
아, 이거
추수하면서 잘라요. 잘라고
네.
요게 땅속에 지금 있으면 거름이 돼요.
거름. 거름. 알았습니다. พวกฟางข้าวนะครับ 네, 네. 알았습니다. พวกฟางข้าวนี่เขาก็จะปั่นนะครับนี่เขาจะปั่นแล้วก็จะโอ้ยลมแห้ง ปั่นก็จะเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับผม เป็นปุ๋ยไปเลย 이거 거름 좋아. 이거를 거름 좋아. 비싸요. 그래? 알았습니다. นี่ครับดูครับนี่ ผมก็ถามเขาว่าดำนาเนี่ยเขาดำกันกี่เซนติเมตรนะครับ ความกว้างทางนี้ 20 เซนติเมตรแต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะ 15 เซนติเมตรนะครับผม โอ้ยลมแห้งครับพี่น้อง นี่ครับกล้าเขาเจ้า เดี๋ยวผมจะไปดูสูตรปุ๋ยนะครับเขาใส่ปุ๋ยด้วยนะครับผม ผมมาถ่ายพญานี่ 3-4 ปีแล้วครับพี่น้อง มาถ่ายแล้ว4 ปีแล้วพญานี่ เราจำผมได้ เราจำผมได้ดีพญานี่ เนี่ยครับ เปิดโอ้โหนะครับ นี่ครับ จบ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 โอ้โหเร็วมากนะครับ นี่ คนใส่เก่าใส่นะครับเนาะ ย่างนำบ่ได้นะครับเด้อคันแท้น้อยครับ คันแท้น้อยคักเนี่ย เกาหลีนี่การลงทุนของเขาเขามันพ่อลงทุนอยู่ครับพี่น้อง มาเบิ่งปุ๋ยนะครับเด้อมาดูปุ๋ยนะครับ ว่าเขาปุ๋ยใส่ปุ๋ยอะไรนะครับนี่ นี่ครับปุ๋ยที่เขาเจ้าใส่นะครับเด้อ สูตรปุ๋ย 20 กิโล มาดูนะครับว่าปุ๋ยโอ้แถวนี้ใส่ปุ๋ยบ่คือกันตัวนี้ นี่ มาดูนะครับอู้ นี่คือสูตรปุ๋ยที่เขาใส่ไปตอนดำเลยนะครับนี่ 32 77นะครับ แต่ว่าทางของตุกกี้จะว่าเป็นแบบนี้นะครับเด้อ ของทางตุกกี้ก็จะเป็นเท่าไหร่วะ22 22 17 17ประมาณนี้ อันนี้อยู่ทางนี้ จะเป็น32 77ครับผม โอ้โห กระสอบได้จักบาทวะ 사장님 이거는 얼마예요? 이거는 비료 한 개.
비료
예, 비료
2만 원.
2만 원이요? อ่า2만 원นะครับนี่ก็คือประมาณ
2만 원.
500 บาทเย่
정부에서 50% 지원.
อ๋อ
정부에서 지원
อ๋อเย่
50%
อ่า
자가 비용, 내 비용.
อ๋อ อ๋อ
정부에서 50%.
이거는 중국 거요, 이거? 한국 거요? โอ้เป็นของเกาหลีเองนะครับเด้
Japan.
โอ้ Japan Japan <laughs> เป็นของญี่ปุ่นนั่นว่า โอ้นะครับผม สูตร32 77นะครับเนาะ เขาเจ้าก็จะใส่ไปน้ำนี่แหละนี่ใส่น้ำไปน้ำรถดำเลยท่าน บ้านนี้ <coughs> ใส่ปุ๋ยบ่คือกันนะครับพี่น้อง เออ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะใส่กันยังไงนะครับผม ลงไปทายไก่กับอะไรครับพี่น้องให้หน้ามันให้ใหญ่ครับเนี่ย เขาจะว่าจะใส่ยาคุ้มยาไปพร้อมทั้งคุมหญ้าแล้วก็เป็นพวกแมลงก็ คุมแมลงด้วยนะครับ ผมแมลงก็ไม่เข้าไปนะครับ ผม ไม่ไปกัดข้าวกัดอะไรนะครับ นี่คือการทำนาของเกาหลีเพิ่นนะครับเด้อ นี่ นี่โยนออกเลยถาดเขา เดียว
비료 끝났대? 비료 끝났대? 물어봐야 돼.
โอ้ได้อีกรอบนึงตัวนี้โอ้ได้หลายอยู่นี่แต่ละรอบนี่ โอ้โหนะครับมาดูนะครับมาดูกันจะใกล้ๆเลยนะครับผม จับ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 ไปเขาเจ้าก็จะเว้นทางให้รถออกอันนี้จะเอาตอนสุดท้าย หัวหน้าเอาตอนสุดท้ายนี่ถาดเขาเขาเจ้านะครับเด้อ ถาดเพาะข้าวนะครับผม ท่านก็จะเก็บนี่เฮ็ดสบายเฮ็ดหน้าบ้านนี่ เฮ็ดสองคนนั่นล่ะนั่นอันไปดำมานะ อันสองคนนี่เขาเจ้าก็มาเลี้ยงมาหยังให้เอาปุ๋ยเอาหยังมาใส่มาขน กล้าขนหยังใส่แค่นั้นนะครับพี่น้อง ดำหลายแล้วครับพี่น้องเริ่มดำเริ่มเดือนพฤษภานี่ต้องดำหมด ต้องดำ น่าจะเสร็จหมดแหละ ทั้งประเทศเลย ใช้รถดำ 100% นะครับผม คันนาเขาก็เล็กๆนะครับนี่ยาฆ่าหญ้าโอ้ยเมื่อวานไปฉีดยาฆ่าหญ้า เมื่อวานไปรับจ้างฉีดยาฆ่าหญ้า เบิ่งคันนาเขาเจ้าครับพี่น้องคันนาคันน้อยๆนี่ ผู้ใดเมาเหล้านี่ย่างบ่ได้แท้เลย ผมบอกเลยคนเมาเหล้าย่างบ่ได้ครับพี่น้องมันคันน้อยครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคันเดียนก็ซ้ำนี่แหละแต่ว่าน้ำอยู่ ลำบากตอนฉีดยาฆ่าหญ้าครับพี่น้องครับตอนมาพ่นปุ๋ยนี่ใส่เครื่องพ่นปุ๋ยนี่ลำบากแฮง มันคันน้อยครับพี่น้อง เขาเจ้าบ่เฮ็ดคันใหญ่เด้หน้าบ้านนี่เพราะว่ามันหน้าน้อยหน้าเขามันน้อย พื้นที่การทำนาทำการเกษตรของเขามีน้อยนะครับโอ้บ่แม่นได้เวลาเฮ็ดงานแล้วบ่พี่น้อง นี่ครับผม มื้อนี้เอามาฝากพี่น้องแค่นี้นะครับเด้อ การทำนาของเกาหลีเริ่มแล้วครับผมเริ่มดำนากันแล้วปี 2022เพิ่นก็ให้ความรู้ดีดีดอกเพิ่นก็บ่ได้แพงในห่วงหยังวีซ่านะครับเนาะ เดี๋ยวสิอันพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้ การเพาะกล้า อยู่ในโรงเรือน ที่ผมเฮ็ดกับตุกกี้นำท้ายคลิปนะครับเด้อ <coughs> โอ้ยลมแห้งลมแห้งกลับไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องมันพักผมพักเที่ยง เอาอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคน นี่คือการทำนาของเกาหลีเขาเจ้านะครับเด้อ ลมแห้งครับผม ผมเว้าไปมันลมแห้งครับโคตรยานผู้เจ้าบ่รู้เรื่องครับผม เอามื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ